คลิปนี้พี่แป๋วเอาสาระดีๆมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง การเลี้ยงปลาในคลองใส่ไก่เฮ็ดจังใดมันจังสิรอดมันจังสิแข็งแรงค่ะพี่น้องนั่นขุดคลองแล้วจังสั่นค่ะ สิได้ปลาสวยๆงามๆแบบนี้เฮาเฮ็ดแบบใด เราก็ต้องสร้างแหล่งอาหารธรรมชาติให้ปลาสร้างภูมิคุ้มกันให้ปลาแข็งแรงค่ะพี่น้องเฮ็ดจังใดค่ะแต่งคลองให้อิงธรรมชาติ ใส่พืชน้ำปล่อยพืชน้ำลงไปหลายๆให้มันคือคลองธรรมชาติน้ำบ้านเฮานี่ค่ะแบบนี้เห็นบ่ขนาดเลี้ยงปลานิลนะคะคลองลึกห้าสิบเซนแต่ปัจจุบันนี่บ่ถึงห้าสิบเซนหรอกค่ะเพราะมันเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ปลานิลปลาทับทิมพี่แป๋วก็ยังงามอยู่เฮ็ดแบบใดก็แต่งคลองให้อิงธรรมชาติปล่อยพืชน้ำลงไป เยอะๆนะคะตระกูลพืชน้ำผักกระแยงแพงพวยจอกแหน ใส่ลงไปเลยค่ะตระกูลพืชน้ำนะคะพี่น้องแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ปลามันแข็งแรงและไม่ให้น้ำเน่าเสีย สิซอยบ่ให้น้ำเน่าเสียนะคะก็คือเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะสังจุลินทรีย์นี่สังเคราะห์แสงนี่มันจะช่วยให้ปลาแข็งแรงและก็ปรับความสมดุลของน้ำไม่ให้น้ำเน่าเสียค่ะพี่น้องมันสิสมบูรณ์แบบนี้สังเกตคลองพี่แป๋วที่ละมีผักน้ำเต็มเลยค่ะคลองเราก็จะเย็น แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกต้องตากแห้งๆนะคะใส่ลงไปในคลองเราค่ะให้สร้างอาหารธรรมชาติปุ๋ยคอกก็จะไปเป็นแพลงก์ตอนไรน้ำลูกน้ำอาหารของป่าค่ะพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะค่ะพี่น้องนะเห็นบ่ ผักกระแยงแพงพ่วยเต็มค่ะเห็นบ่ค่ะปลามันก็อยู่ได้น้ำมันใสๆแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่บอกมามันต้องใส่เวลาเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกึ่งธรรมชาติธรรมชาติกว่ามันจะสร้างมาได้ขนาดนี้มันกี่ปีอันนี้เราสร้างเองมันก็ต้องใช้เวลาบ่แม่นว่าเดือนสองเดือนพี่แป๋วมันคือบ่ได้แบบนี้มันคือบ่เป็นแบบนี้ มันต้องเป็นปีเป็นหกเจ็ดเดือนแล้วแต่สภาพน้ำแล้วแต่สภาพดิน แล้วก็แล้วแต่คนสร้างนี่ว่าสร้างได้สมบูรณ์ส่ำใดค่ะสังเกตของพี่แป๋วค่ะลึกสี่สิบเซนค่ะห้าสิบเซนปัจจุบันมันน่าจะไม่ถึงมันน่าจะประมาณสี่สิบเซน ปลาพี่แป๋วคือแลนโขบโขบอยู่ค่ะพี่น้อง ปลาพี่แป๋วคือแลนโขบโขบอยู่นั่น ก็เพราะว่าพี่แป๋วทำตามที่พี่แป๋วแนะนำพี่แป๋วเอาจากประสบการณ์มาเว้าค่ะพี่น้อง ปลาหญ้า นี่มันทำให้น้ำเย็น แล้วก็มันบ่เปลืองหัวอาหารค่ะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเรามีอาหารที่เราสร้างเอง สร้างอาหารธรรมชาติโดยการใส่ปุ๋ยคอกลงไปตามที่บอกไปข้างต้นนะคะแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อปรับความสมดุลของน้ำบ่ให้น้ำเน่าเสียแล้วก็เฮ็ดให้ปลาแข็งแรงปลาบ่เป็นโรค ปราศจากโรคภัยค่ะแข็งแรงนะคะ แล้วก็ วิธีอีกที่มันเสี่ยงที่สุดก็คือฝนใหม่ฟ้าใหม่ค่ะพี่น้องฝนใหม่ฟ้าใหม่คือช่วงนั้น บางทีธรรมชาติเฮาก็ห้ามเขาบ่ได้นะคะ ถ้ามันตกกลางเว็นนี่เฮาแก้ได้ค่ะ โดยการที่เติมน้ำลงไปผสมกับน้ำฝนค่ะ แล้วก็ถ้าเฮารู้ว่ามื้อใดฟ้ามืดฝนตกฟ้ามืดฟ้ามนมานี่เฮาบ่ต้องให้หัวอาหารเด้อค่ะเฮาบ่ต้องให้หัวอาหาร เพราะว่าถ้าเรามันกินอาหารแก๊สในท้องมันสิหลาย ไม่ต้องให้หัวอาหารปลาค่ะเฮาบ่ให้มื้อสองมื้อก็บ่มีปัญหา เพราะว่าเฮามีอาหารธรรมชาติอยู่ในคลองอยู่แล้วค่ะพี่น้องเฮามีอาหารธรรมชาติอยู่ในคลองอยู่แล้ว นี่คือวิธีแก้เบื้องต้นนะคะบ่ให้ปลานอกน้ำฝนหรือว่าปลานิลปลาทับทิมเลี้ยงในคลองเล็ก แต่ก็สามารถรอดได้โตได้ แต่ว่ามันจะโตช้านะคะ มันไม่ได้โตเร็ว เหมือนอยู่บ่อดินเด้อค่ะพี่น้องนี่เราสร้างคลองธรรมชาติแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็สิมาสัมผัสธรรมชาติมาเล่นกับธรรมชาติ ปลาก็อยู่ได้นะคะขุดคลองลึกห้าสิบเซนแต่ปลานิลปลาหมอ ปลานิลปลาทับทิมก็อยู่ได้ค่ะ ก็โดยการสร้างธรรมชาติค่ะ คือเฮ็ดให้ระบบนิเวศมันลงตัวค่ะ ระบบนิเวศมันอยู่ตัวลงตัวปลาก็อยู่ได้ตามธรรมชาตินะคะ นี่แหละค่ะ พี่แป๋วเอาจากประสบการณ์การเลี้ยงปลาคลองไส้ไก่ ห้าถึงหก ปีมาแบ่งปันจ้า